ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม หลวงพ่อพระครูภาวนานุกูล หลวงพ่อพระครูปัญญาประสิทธิคุณ หลวงพ่อกันหาจันทโชโต หลวงพ่อพระครูโสพลธรรมพานฟองกันตสีโล และบุรพาจารย์ของวัดตาลเอนทุกรูป ตลอดจนถึงหลวงพ่อดำพระในป่า หลวงพ่อเจ้าคุณโชดก หลวงพ่อแก้ววัดสำเลือน เป็นที่สุด ขอความสุขความสวัสดีและความเจริญในธรรมจงมี แด่พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่านณโอกาสบัดนี้เทอญ สุขิโนวตารหันโต ท่านผู้ไกลจากกิเลส มีความสุขจริงหนอ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 7 มีนาคมพุทธศักราช 2565 วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ ไม่สามารถอ่านคำถามสอบอารมณ์กรรมฐานได้ เพราะว่าการอักเสบของดวงตาที่คุณหมอกำลังรักษาอยู่นั้นยังไม่ดีขึ้น ก็เลยต้องขออภัยนะ ขออภัยอีกวันหนึ่ง ถ้าวันไหนที่เริ่มอ่าน ได้แล้ว ก็จะแจ้งให้ทราบ สำหรับวันนี้ เราก็จะได้มาคุยกันเรื่องใกล้ตัวสักนิดหนึ่งดีกว่านะ เรื่องใกล้ตัวที่เราควรจะทราบ ควรจะรู้ ควรจะเข้าใจกันสักนิดหนึ่ง และจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังเป็นอย่างมาก กล่าวคือ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา ที่อาตมาไปพบจักษุแพทย์ แล้วท่านก็ทำการรักษานะ อยู่ในขั้นตอนการรักษาเนี่ย ทีนี้ ท่านก็เจาะ เข้าไปในดวงตา เพื่อที่จะตรวจหาเชื้อ ในระหว่างที่เจาะไปนั้นน่ะ ก็มีบาดแผลจากการเจาะ ท่านก็ปิดตามาให้ แล้วก็ ให้เปิดตาได้เวลาเท่าไหร่ท่านก็บอกมาเรียบร้อยนะ ทีนี้หลังจากเปิดตามาแล้วเนี่ย มันก็ยังมีการพร่ามัวและอักเสบอยู่ แล้วคุณหมอท่านก็เลยสั่งมาว่าในระหว่างเนี้ย ก็ห้ามดวงตาเนี่ยโดนน้ำ ข้างที่เจาะมาเนี่ยนะ ห้ามโดนน้ำเด็ดขาดเลย ก็คืออาบน้ำได้ ตั้งแต่ใต้คางไปเนี่ย ส่งน้ำได้เลย พระอาจารย์ส่งน้ำได้ปกติเลย แต่เหนือคางไปแล้วเนี่ย ให้พระอาจารย์จะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่น เช็ด ทำความสะอาด คุณหมอก็สั่งมาอย่างนี้เรียบร้อยใช่ไหมโยม ปรากฏพออาตมา <coughs> กลับมาที่ วัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำตามที่คุณหมอบอก วันแรกที่ทำเนี่ยโยมนะอาตมาก็สรงน้ำ พอสรงน้ำเสร็จก็ เอาผ้า ชุบน้ำอุ่น หมาดๆแล้วก็เช็ดศีรษะเช็ด หน้าเช็ด แก้มเช็ดหูเช็ดคอเนี่ยเนาะ ด้านที่ไม่โดนตาตาที่ถูกเจาะมาเนี่ยคือตาซ้าย นะฮะ ก็ไม่โดนตาด้านนั้น ทีนี้พอเราทำความสะอาดเรียบร้อยนะสรงน้ำเรียบร้อยอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะ ปรากฏจิตแวบหนึ่งมันขึ้นมาเลยนะโยมนะ จิตแวบหนึ่งขึ้นมาเลยว่า รู้สึกไม่สะอาดเลย ไอ้ที่อาบน้ำเป็นในญาติโยม ปกติเราเวลาเราสรงน้ำอาบน้ำจะรู้สึกเบากายเบาใจสังเกตไหม รู้สึกโปร่งๆผิวรู้สึกสะอาดสะอาดใช่ไหมโยมแต่ในความรู้สึกเหมือนเกือบไม่สะอาดเลย นะ แวบหนึ่งนะของจิต ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะก็คือว่า อุปาทานมันเกิด ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้ามันเกิดญาติโยม มันเกิดว่าเวลาอาบน้ำมันต้องสระผมต้องลดตั้งแต่ศีรษะลงมาจนถึงลำตัวใช่ไหมมีการฟอก หน้าฟอกตาฟอกคอลำตัวอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดใช่ไหมญาติโยม จึงจะเรียกว่าร่างกายสะอาด ตอนนี้พอเราอาบเฉพาะส่วนคอลงมาส่วนคอนี่ก็ฟอกสบู่อะไรได้ปกติใช่ไหมมันไม่มีแผลอะไรนี่ ส่วนหน้านี่ก็ไม่ได้สกปรกอะไรนะเพราะว่าคุณหมอท่านก็อุตส่าห์ให้ใช้น้ำอุ่น นะเอาผ้ามาชุบน้ำอุ่นนะ <laughs> เช็ด ญาติโยม ท่านบอกจะใช้สบู่ก็ได้แต่ว่าห้ามน้ำเข้าตาด้านซ้ายอย่างเดียวเท่านั้นเองซึ่งเราก็ทำตามคุณหมอบอกนั่นแหละ มันก็สะอาดนะโยมมันไม่สะอาดแค่ตรงตาซ้ายอย่างเดียวเท่านั้นแหละ วงรอบๆตาซ้ายนะ เท่านั้นเองโยมถ้าจิตมันอุปทานขึ้นมาว่าไม่สะอาดเลยเหมือนร่างกายไม่สะอาดนะญาติโยม แวบแรกของจิตนะ ทีนี้พอสติเข้ามากำกับปุ๊บ ก็บอกตัวเองว่ามันไม่ใช่นะเนี่ยคือจริงๆมันก็สะอาดนั่นแหละแต่ว่าความรู้สึกที่มันอุปทานมาว่า เคยต้องอาบน้ำแบบที่เล่าให้ฟังนะจึงจะเรียกว่าสะอาดนะ เพราะฉะนั้นถึงได้เห็นฤทธิ์ของอุปทานในญาติโยม นี่ดีนะว่าเราเป็นพระเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานนะ ทีนี้เรามานั่งนึกดูว่าสมมุติว่าถ้า เป็นคฤหัสถ์ทั่วๆไป หรือผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐานนะ ก็จะรู้สึกทุกข์ทรมานนะรู้สึกถูกอุปาทานเนี่ยมันขบกัดหัวใจกัดกินหัวใจ มากมายก่ายกองเลยนะญาติโยมนะ แล้วคืนแรกนะ เพราะเนื่องจากว่าเป็นการ เอา เข็มแทงลงไปในลูกตาคนในญาติโยม คิดดูซิว่าจะมีความอักเสบไหม เขาให้ยาชาก็จริงโยม แต่ว่าพอมันหมดฤทธิ์ยาชาไงพอกลับมาวัดเนี่ยหมดฤทธิ์ยาชาเนี่ยโอ้โห คืนนั้นนี่แทบนอนไม่หลับเลยนะญาติโยมนะ ทั้งปวดทั้งแสบทั้งน้ำตาไหลตลอดเวลาเลยญาติโยม แต่ว่าจิตมันก็ไม่ทุรนทุรายอะไรเพราะว่าอะไร เพราะว่า กรรมฐานนี่แหละที่ฝึกนี่แหละญาติโยมอาตมาขอยืนยันเลยนะพระคุณเจ้าและญาติโยมที่ฟังทั้งในศาลาแล้วก็ผู้รับชมรับฟังทางบ้านนะ กรรมฐานนี่ช่วยได้นะ คือช่วยทำให้ใจเนี่ยไม่กระวนกระวายตามอาการทางกายคืออาการทางกายเนี่ยเราแก้เขาไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นรูปขันธ์ไง แต่ว่าอาการทางจิตเนี่ย มันแก้ได้ นะถ้าหากว่าเราใช้ปัญญา ปัญญามันก็จะแยกความรู้สึกออกมา คือความรู้สึกเนี่ยในทางธรรมะญาติโยมก็เรียก ขานกันอยู่แล้วเป็นประจำใช่ไหมว่าเวทนา เวทนาก็คือว่าความรู้สึกเสวยอารมณ์ เช่นรู้สึกเป็นทุกข์ก็เรียกว่าทุกขเวทนา รู้สึกเป็นสุข ก็เรียกว่าสุขเวทนา รู้สึกเฉยๆก็เรียกว่าอุเบกขาเวทนา รู้สึกชอบใจดีใจเบิกบานใจเบาใจก็เรียกว่าโสมนัสเวทนา ถ้ารู้สึกทุกข์ใจห่อเหี่ยวใจเศร้าหมองใจ ก็เรียกว่าโทมนัสเวทนาใช่ไหม อุปทานนี่มันร้ายมากเลยนะญาติโยม นึกถึงสมัยเป็นเณร เคยไปสวนโมก หลวงพ่อพุทธทาส พระธรรมโกษาจารย์ หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ ท่านสอนเรื่องตัวกูของกู สมัยก่อนเราก็ฟังท่านไม่ค่อยเข้าใจนะไม่ค่อยเข้าใจ พอต่อมาศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะเจริญพระกรรมฐานจึงได้รู้ว่าอ๋อ คำว่าตัวกูของกูนั้นก็คือ อุปาทานนั่นเอง และที่เวลาเราสวดธรรมจักรทุกวันตอนเย็นเนี่ยโหธรรมาชอบมากเลยนะ ญาติโยม มันจะมีอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่า สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์เป็นตัวทุกข์ นี่เป็นเรื่องใกล้ตัวนะ ถึงได้ จั่วหน้าธรรมะเทศไว้ พาดหัวข่าวไว้ข้างหน้าเลยเมื่อกี้นี้ ว่าเราจะพูดเรื่องใกล้ตัวกัน จำได้เนาะเมื่อกี้นะ อาตมาพูดไปว่าเราจะพูดเรื่องใกล้ตัวกัน ทำไมต้องบอกพูดใกล้ตัว เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆนะ เรื่องอุปาทานเนี่ย เพราะว่ามันอยู่กับเราตลอดเวลาเลยนะเช้าสายบ่ายค่ำ เหมือนอย่างเงี้ยโยม เหมือนโยมมาอยู่วัดเนี่ย โยมเคยมาอยู่วัดใช่ไหม โยมที่ฟังอาตมาพูดเนี่ยหลายท่านเนี่ยเคยมาเข้ากรรมฐาน เคยมาเข้ากรรมฐานแล้วจะเป็นที่วัดตาลเอนจะเป็นที่วัดอัมพวันจะเป็นที่วัดป่าดอยภูคาจะเป็นที่ศูนย์สิริมหามายาจะเป็นที่ไหนแล้วแต่โยมเคยไปอยู่วัดแล้ว โยมรักษาศีลแปด ถามว่า พอโยมรักษาศีลแปดโยมทานอาหารสองมื้อ ทำไมวันรุ่งขึ้นรู้สึกไม่หิว สมมติโยมมาเย็นเนี่ย โยมรักษาศีลแปดปุ๊บโยมไม่ทานข้าวเย็น พอวันรุ่งขึ้นโยมไม่หิวเลย ตลอดเวลาที่โยมรักษาศีลแปดโยมไม่หิวเลย ทั้งๆที่เมื่อก่อน เข้าวัดมาเนี่ยโยมก็ทาน3มื้อเช้ากลางวันเย็น โยมรู้สึกหิวทันทีเมื่อเย็นกลับไปบ้านอู้หิวแล้วเดี๋ยวต้องหาอะไรทาน บางคนก็ทานในบ้านรับประทานในบ้านบางคนก็ไปรับประทานนอกบ้าน นี่อะไรญาติโยมแต่พอมาอยู่วัดไม่รู้สึกหิวเลย อ้าวญาติโยม พอรับศีลห้าลากลับบ้าน กลับไปถึงบ้านเย็นวันนั้นหิวทันทีเลยญาติโยม อ้าวเมื่อ7วันที่แล้วเมื่อ15วันที่แล้วตอนอยู่วัดทำไมไม่หิวล่ะทำไมอยู่บ้านต้องหิวด้วยล่ะญาติโยม เนี่ยแหละฤทธิ์ของอุปาทานเห็นไหมล่ะพระคุณเจ้าเลยญาติโยม ก็ผมถึงได้เล่าให้พระคุณเจ้าฟัง เจริญพรญาติโยมฟังว่าจะมาถึงได้เจริญพรให้ญาติโยมฟังเนี่ย ว่า สงน้ำตั้งแต่ใต้คางมาเนี่ยฟอกสบู่ อาบน้ำชำระเรียบร้อยสรงน้ำตามธรรมชาติเลย เหนือคางไปเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำอุ่นๆเช็ดฟอกสบู่อ่อนๆอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยก็มันสะอาดหมดอ่ะแต่ว่าด้านตาซ้ายอย่างเดียวอ่ะที่ว่าเราเว้นไว้นิดนึงสำหรับว่าห้ามโดนน้ำก็ปิดตาซะแล้วก็ไม่ให้น้ำโดนเข้าไปใช่ไหมญาติโยม แต่พอเช็ดเนื้อเช็ดตัวเสร็จใส่สบงจีวรเสร็จปุ๊บอุปทานมันเกิดเอ๊ะอาบน้ำครั้งนี้ไม่สะอาดเลย <laughs> แวบนึงนะเห็นไหมขนาดเราเผลอแป๊บเดียวไม่แน่นะอุปทานมันวิ่งปลาดเข้ามาในหัวใจมนุษย์เลยนะ นี่แหละแต่ว่าก็ยังว่าโชคดีที่ว่าเป็นพระสงฆ์ เป็นคือเราก็ปฏิบัติธรรมด้วยอะไรเงี้ยเนาะก็ยังได้แยกจิต แยกอารมณ์ได้ก็เอาสติมากำกับใช้ปัญญามาประหารมันได้ใช่ไหม อันนี้อุปทานของญาติโยมเนี่ยจะมีมากถึงได้บอกกันว่าญาติโยมว่า วันนี้ต้องฟังนะเพราะนี่คือเรื่องใกล้ตัว ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะ เรื่องอุปาทานเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยญาติโยม นะใกล้ตัวที่สุดเลยเพราะว่าคนเราเนี่ยจะสุขจะทุกข์เนี่ย ดูกันที่อุปาทานอย่างเดียวนี่แหละโยม คนไหนอุปาทานมากทุกข์มาก คนไหนอุปาทานปานกลางทุกข์ปานกลาง คนไหนอุปาทานน้อยทุกข์น้อย คนไหนไม่อุปาทานเลยหมดทุกข์ ไม่ใช่คนไหนรวยมากสุขมากคนไหนจนมากทุกข์มากนะไม่ใช่นะญาติโยมนะ เพราะว่าบางคนรวยแต่ไม่มีอุปาทานอะไรเขาก็มีความสุขแต่บางคนรวยและอุปาทานเยอะมันก็ทุกข์ไอ้คนจนก็เหมือนกันบางคนจนเยอะแยะมากมายจนแทบไม่มีอะไรจะกินแต่อุปาทานมันน้อย หามื้อกินมื้อมีแค่ไหนก็กินแค่นั้นมันก็ทุกข์น้อยให้คนไหนที่จนมากแต่อุปาทานเยอะไปด้วยมันก็ทุกข์เยอะไปตามอุปาทานด้วยญาติโยม นี่เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว ทีนี้ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ท่านบอกว่าอุปาทานเนี่ยคืออะไร อันนี้เราต้องเข้าใจสักนิดนึงก่อน คืออุปาทานเนี่ยในทางพุทธศาสนาเนี่ยหมายถึงว่าความยึดมั่นถือมั่นทางจิตใจ ความยึดมั่นถือมั่นทางจิตใจเนี่ยเราเรียกว่าอุปาทาน โดยเฉพาะความยึดมั่นถือมั่น ในเบญจขันธ์นี่แหละ คือจิตใจมันยึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์นะ ในรูปคือร่างกาย ในเวทนาคือการเสวยอารมณ์ ในสัญญาคือความจำได้หมายรู้ ในสังขารคือการคิดนึกปรุงแต่ง ในวิญญาณคือการรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ยึดตรงไหนมันทุกตรงนั้นเนี่ยญาติโยมนะ นี่อุปาทานนะ ทีนี้ใน ภาคปฏิบัติในชีวิตประจำวันเลยนะ อันนี้เรื่องใกล้ตัวเข้ามาอีกแล้วนะ อุปาทานเนี่ยท่านแบ่งไว้นะ พระพุทธเจ้าท่านแบ่งไว้ 4 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน 4 ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน คือ 1 ความยึดมั่นถือมั่นในกามคุณ นะฮะ ในกามคุณในที่นี้ไม่ได้หมายเพียงเรื่องทางเพศตรงข้ามอย่างเดียวนะ ไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะ แต่หมายถึงวัตถุกาม ที่เกิดขึ้น เช่นรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสทางกาย หรือ สิ่งที่เป็นกิเลสกาม คือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น วัตถุกามกับกิเลสกาม แยกกันนะญาติโยมนะ แยกกันนะ วัตถุกามนี่ก็คือว่าพวกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นี่คือวัตถุกาม ยกตัวอย่างเช่น ที่นอนนิ่มๆ ที่นอนนิ่มๆเนี่ย มันเป็นวัตถุกามของ ประสาทสัมผัสทางกาย พอเราไปนอนเสื่อ หรือนอนบนก้อนหินเนี่ยมันจะแข็งกระด้าง พอขึ้นไปนอนบนเตียงนิ่มๆ ฟูกนิ่มๆ ที่นอนนิ่มๆ โอ้ รู้สึกสบาย ใช่ไหม นี่เขาเรียกว่า วัตถุกามเป็นอุปาทานชนิดหนึ่ง ในทางพุทธศาสนาเนี่ย ที่เมื่อกี้ที่มาพูดว่า อาตมาส่งน้ำไปแล้วเนี่ย เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำความสะอาดตาด้านซ้ายอย่างเดียวเนี่ยญาติโยม ความรู้สึกมันบอกเลยว่า เฮ้ย วันนี้ทำความสะอาดร่างกายไม่สะอาดเลยนะ เห็นไหม <laughs> นี่ก็เรียกว่า นี่อุปาทานที่เกิดขึ้นเลย เนี่ยมาเล่ากัน เอาความจริงมาเล่ากันนี่แหละ มาตีแผ่เลยแหละ นะ มาตีแผ่เห็นเลยว่าเนี่ย นี่คือฤทธิเดชของอุปาทานนะ มันเกิดกับมนุษย์ทุกเวลาเลยนะ ทุกสถานที่เลย นะ อย่างบางคนเนี่ย อยากมี อยากเป็น อยากทำให้คนมาหลงรัก อยากทำให้คนมาหลงชอบนะ มีความพอใจ อยากได้สิ่งต่างๆไว้เป็นเจ้าของ เช่น อยากมีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีทรัพย์สินเงินทอง มีเครื่องประดับเพชรนิลจินดา มาเป็นของตัวเองอย่างเนี้ยหรืออยากมีร่างกายรูปร่างหล่อ นะหุ่นสมส่วน อย่างบางคนเนี่ย หุ่นไม่ดีก็ไปฟิตเนสนะออกกำลังให้มันมีกล้ามเนื้อมีอะไรหุ่นดีขึ้นมานี่เขาเรียกว่าอุปาทานยึดถือ นะอย่างสาวบางคนต้องการให้ใบหน้าสวยงามก็ไปทำศัลยกรรม ทนเจ็บ ทนปวดทนทรมานทนอักเสบ บางทีก็ผิดรูปผิดร่างไปเลยก็มี อย่างเงี้ยก็เป็นเพราะอุปาทานที่เขาไปยึดถือ บางคนก็คลั่งอำนาจนะบางคนก็บ้ายศ นะบางคนก็บ้าคำสรรเสริญเยินยอ บางคนก็หิวแสง อยากเด่นอยากดัง อยากมีชื่อเสียงในสังคม สิ่งเหล่านี้แหละญาติโยมมันเป็นเหตุปัจจัยของความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นทั้งสิ้นทั้งปวงเลยใช่ไหมถึงได้บอกว่านี่คือเรื่องใกล้ตัวทั้งหมดนะ วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยแทนการอ่านคำถามสอบอารมณ์นี่คือพูดเรื่องใกล้ตัวเมื่อวานพูดเรื่องสติปัฏฐาน4ไปแล้วนะวันนี้เรามาพูดเรื่องใกล้ตัวกันนะ ประเภทที่2นะคือ ความยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็นของตน นะเช่นว่าสิ่งที่เราคิดต้องถูกต้อง เช่นว่าเราคิดว่า เราจะดำเนินชีวิตแบบนี้นะเราจะทำตามขั้นตอนแผนงานบันไดชีวิตแบบนี้ขั้นที่1ขั้นที่2ที่3ที่4ที่5เรายึดมั่นถือมั่น อะไรจะเข้ามาเป็นตัวแปรปุ๊บเราไม่สนใจทั้งนั้น บางสิ่งบางอย่าง มันก็พลาดบางสิ่งบางอย่างมันก็ผิดเพราะว่ากาลเวลาที่มันเปลี่ยนไปผู้คนที่เปลี่ยนไปตามวิถีของวัฒนธรรมที่หลากหลายเข้ามาในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย การวางแผนเนี่ยมันต้องปรับแผนอยู่เรื่อยในญาติโยมนะเหมือนคนทำงานเนี่ยเขาจะรู้ว่าดี เขาจะมีแผนงานระยะสั้นแผนงานระยะกลางแผนงานระยะ สุดท้ายเพราะนั้นไอ้แผนงานระยะยาวเนี่ย บางอย่างเนี่ยมันก็ต้องประเมินความเสี่ยง บางอย่างเขาก็จะต้องดูเรื่องเหตุปัจจัยนั้นๆที่จะเกิดขึ้นเช่น การเมืองของประเทศการเมืองระหว่างประเทศเรื่องของระบบเศรษฐกิจเรื่องของโรคระบาดที่เกิดเพราะนั้นแผนอาจจะเปลี่ยนได้โยมแผนระยะยาวนี่มันเปลี่ยนได้แน่นอนแต่บางคนไม่ได้หรือยึดมั่นถือมั่นในความคิดความเห็นของตนเองไม่ยอมเปลี่ยนอะไรในชีวิตทั้งนั้น ทุกอย่างต้องเป็นนิจจังทั้งหมดต้องเป็นนิจจังคือเป็นของเที่ยงทั้งหมด อันนี้ไม่ได้ในญาติโยมเพราะว่าสรรพสิ่งในโลกนี้ เป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกขังไม่ใช่ ทนอยู่กับที่เนี่ยไม่สามารถจะเป็นอย่างนั้นได้และทุกอย่างเป็นอนัตตาคือไม่ได้มีตัวตนไม่ใช่ตัวตนที่จะบังคับบัญชาอะไรได้ ตรงนี้แหละพระคุณเจ้าและญาติโยม นี่คือทิฏฐิ ความยึดมั่นถือมั่นในความคิดความเห็นเนี่ยในทางพุทธศาสนาเรียกว่าทิฏฐุปาทาน ทีนี้ข้อต่อมา คือความยึดมั่นถือมั่นใน ระเบียบวินัยเล็กๆน้อยๆนะในทางพุทธศาสนาเรียกว่าศีลัพพัตตุปาทาน คือยึดติดในศีลวัตรที่งมงายนะ เช่นถ้าอย่างในสมัยก่อนเนี่ยเราเปรียบเทียบก็คืออย่างเช่นการทรมานตน คือก่อนพุทธเจ้าจะตรัสรู้เนี่ยนะ ก็จะมีคนที่ทรมานตน นะนั่งยองๆตลอดเวลานะ จะกินจะขับถ่าย จะนอนก็ต้องนั่งยองๆคือไม่หลับไม่นอนหลับแบบเหยียดยาวอย่างเราเนี่ยอย่างเงี้ยโยมอันนี้มันถือว่าผิดลักษณะของมนุษย์และ นะผิดท่ามนุษย์มนุษย์ต้องมีอิริยาบถสี่เนี่ย ยืนเดินนั่งนอน เนี่ยบางคนก็นั่งยองๆเงี้ยมีนะนักบวชโยคีฤาษีในอินเดียปัจจุบันก็ยังมีอยู่ บางคนก็ ยกมือขึ้นบนอากาศหนึ่งข้างและไม่ยอมเอาลงเลย จนแบบแขนลีบไปหมดเลยญาติโยม ก็ทนดูอย่างนั้นนะฮะโยม และ เส้นเลือดระบบประสาทเส้นองค์เส้นเอ็นอะไรก็ผิดรูปผิดแบบไปหมดเลย ตายไปแบบทั้งอย่างนั้นก็มีนะญาติโยมนะอย่างนี้นะเขาเรียกว่าศีลพัตตุปราทานคือว่า ความยึดมั่นถือมั่นในศีลพจน์ที่ผิดแต่ว่าถ้าเป็นข้อวัดปฏิบัติในทางพุทธศาสนาเนี่ยอย่างที่เราปฏิบัติกันอย่างทุกวันเนี่ยเช่นมีการเดินจงกรมการนั่งเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการยึดมั่นถือมั่นในทางที่ผิด แต่บางคน ก็ไปยึดมั่นถือมั่นในข้อวัดปฏิบัติที่ผิดๆเหมือนกันเช่นบางทีเอาข้าวใส่กะลาแล้วมากินมาบริโภคบอกอ้าวทำไมทำอย่างนี้บอกเนี่ยเป็นการฝึกให้มักน้อยสันโดษ โอ้อันนี้ถือได้นั้นอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าศีลพัตตุปราทานนะ อันนี้เจอพระรูปหนึ่งท่านทำโยม สมัยก่อน เจอท่านแต่ว่าไม่ใช่ที่วัดtanenนะไม่ใช่ที่วัดtanenหรอก ไปเจออีกที่หนึ่ง เขาถามว่าหลวงพี่ทำไมทำอย่างนี้ พระพุทธเจ้าให้เราใช้บาตร เพราะอะไร เพราะว่าบาตรนั้นน่ะเป็น ภาชนะที่ไว้รองรับอาหารที่ญาติโยมถวายด้วยศรัทธา และว่าอุปัชฌาย์เวลาคล้องบาตรให้เราท่านก็จะบอกเราว่าอายันเตปัตโต ใช่ไหมท่านบอกเป็นบริขารอันแรกเลยนะ ที่บอกพระเนี่ย แล้วถึงมาจับสังฆติเป็นอันที่สองแล้วก็บอกว่าอายังสังฆติใช่ไหมพระทุกรูปที่บวชเนี่ยจะรู้ เข้าใจที่อาตมาพูดทั้งหมดที่ผมพูดทั้งหมดใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วทำไมหลวงพี่ไปใช้กาลาล่ะ ที่หลวงพี่บอกว่าหลวงพี่ต้องการจะละ ไอ้ความมักไอ้ความมักมากของหลวงพี่หรือว่าต้องการฝึกมักน้อยสันโดษเนี่ย ผมขอเรียนถวายหลวงพี่ว่า หลวงพี่กำลังแสดงอีโก้ใช่ไหม หลวงพี่กำลังแสดงทิฏฐิมานะแห่งความเป็นตัวตนใช่ไหม ท่านยอมรับเลยนะโยม พระคุณเจ้าครับท่านยอมรับในคำพูดของผมเลยเพราะผมเป็นรุ่นพี่ท่านไง ผมก็บอกน้องไงครับเหมือนพี่เตือนน้องอ่ะ โอ้โหตั้งแต่วันนั้นท่านเลิกเลยครับท่านเอากะลาทิ้งไปเลยนะ มีอย่างที่ไหนเล่าไม่อย่างนั้นพระเจ้าท่านก็ยกกะลาให้เราในวันบวชไม่ดีกว่าหรอ พระเจ้าท่านไม่ได้ให้เราใช้กะลาก็เพราะว่า ท่านไม่ได้ถือว่าการที่เราจะไปใช้กะโหลงกะลาหรือจะไปใช้หัวกะโหลกคนมานั่งกินอาหารแล้วก็บอกว่าเป็นการไม่ยึดมั่นถือมั่นนะไม่ใช่แล้วแต่ว่าอันนี้มันเป็นอีโก้มันเป็นการแสดงทิฏฐิมานะ ว่าฉันดีฉันเด่นฉันทำไม่เหมือนคนอื่นอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าข้อวัดปฏิบัติที่ผิดๆในข้อนี้เป็นอุปาทานชนิดหนึ่งซึ่งหลายคนเป็นนะ ฆราวาสบางคนก็เป็นนะญาติโยมนะ อันนี้แหละถึงบอกว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลย ข้อต่อมาคือข้อที่4นะ อัตวานุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นตัวตนของเรา นะ ฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันเป็นคนโกรธง่ายหายไวอ่ะ เพราะนั้นเธอจะมาเปลี่ยนอะไรฉัน ฉันก็ปี๊ดไปอย่างนั้นแหละแต่สุดท้ายเดี๋ยวฉันก็ใจเย็น คิดแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอัตวานุปาทานนะญาติโยม หรือเราบอกโอ้ยฉันก็เป็นคนอย่างนี้แหละเป็นคนสบายๆของฉันนี่แหละเธอจะมาอะไรกับฉันท่านจะไม่รักษาระเบียบอะไรฉันไม่เอาหรอกมันจุกจิกวุ่นวายคิดอะไรมากมายปวดหัวเปล่าๆทำอะไรมันสบายๆไปนี่แหละง่ายดีฟังเหมือนดีนะโยมนะ แต่อันนี้ก็เรียกว่าอัตวานุปาทานนะโยม เขาเรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเราของเรา นะอุปนิสัยใจคอเคยเป็นยังไงก็ไม่คิดจะเปลี่ยน ให้ตรงกับตามยุคตามสมัยหรือในสังคมนั้นๆ เช่นอย่างบางคนเนี่ย มาอยู่วัด ก็เดินไม่เรียบร้อยนะ เดินเหมือนนักเลงเดินน่ะ ทางวัดก็เตือนว่าอย่าไปทำอย่างนี้นะเรามาอยู่ในวัดแล้วให้สำรวมเวลาเดินให้สำรวมอ่ะฉันเป็นคนของฉันอย่างเงี้ยจะทำอะไรกับฉันล่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะญาติโยมนี่แหละเขาเรียกอัตวานุปาทานละ คือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนใช่ไหม เราก็ต้องเข้าใจกันว่าในระเบียบวินัยของสังคมหนึ่ง เราอาจจะทำอะไรก็ได้ตามใจ แต่ในอีกสังคมหนึ่งก็จะมีข้อวัดปฏิบัติมีระเบียบมีวินัยเหมือนพระสงฆ์ในญาติโยมท่านก็ต้องเดินสำรวมมือประสานไว้ที่หน้าท้องจะเดินแกว่งแขนไปแกว่งแขนมาเนี่ย ก็อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะ ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นฆราวาสถ้ามือไปไว้หน้าท้องเดินไปเดินมาเขาก็หาเป็นคนแหย่ๆนะเป็นคนไม่สู้คนหรือเปล่า ใช่ไหมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะญาติโยมเห็นไหมเพราะนั้น ต่างที่ต่างถิ่นต่างวาระต่างฐานะ ก็ต้อง เข้าใจสถานการณ์ อันนี้ อัตวานุปาทานเนี่ยคือความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนของตนในความ เป็นตัวเราของเราในข้อวัดปฏิบัติคุ้นชินของเราเคยเป็นยังไงก็จะทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ใครมาเตือนมาบอกมาสอนก็ไม่ได้จะยึดอยู่อย่างนั้น อันนี้แหละคือสิ่งที่อันตรายเหมือนกัน เป็นไงล่ะญาติโยมและพระคุณเจ้า ได้มีโอกาสพูดคุยกัน แทน การ ฟังสอบอารมณ์กรรมฐานนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับญาติโยมและท่านผู้ฟังบ้างนะ ก็ช่วงนี้ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งจริงๆเลยที่ว่ายังไม่สามารถที่จะอ่าน คำถามสอบอารมณ์ได้เพราะว่า สายตามันไม่ไหวจริงๆคุณหมอท่านก็ ไม่อยากให้เพ่งอะไรมาก ก็เลยจำเป็นต้องใช้วิธีพูดหลักธรรมอะไร ให้ฟังไปก่อนไอ้ครั้นจะไม่พูดอะไรเลย ก็จะไม่ได้ทำหน้าที่ที่สมบูรณ์ เพราะว่าหน้าที่ของความเป็นพระภิกษุเนี่ย 1. ศึกษา 2. ประพฤติปฏิบัติ ตามคำสอนพระพุทธเจ้า 3. เผยแพร่ อบรม ธรรมะไปสู่ใจญาติโยม อาตมาภาพก็เป็นพระภิกษุรูปหนึ่ง ก็พยายามที่จะประพฤติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะก็เลยต้อง ใช้วิธีนี้ไปก่อนเนาะนะบรรยายธรรมให้ฟังไปก่อน สำหรับวันพรุ่งนี้เรามาดูกันซิว่าเราจะเอาเรื่องอะไรมาพูดคุยกันบ้างนะ เพื่อนวันนี้ยกเรื่องอุปทานมาก็เพราะว่าเหตุเรื่องของการสรงน้ำนี่แหละนึกก็ยังค้ำตัวเองอยู่เลยว่า แม้อุปาทานนี่เขาร้ายกาจจริงๆฤทธิ์เดชนี่เขามากเหลือเกินนะ ฤทธิ์เดชเขามากเหลือเกินนี่ขนาด เราเป็นพระภิกษุนะเขายังแพลมเข้ามาในชีวิตเราได้ ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติ ในคำสอนพุทธเจ้านี่จะยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะญาติโยมนะ ถึงได้บอกโยมไปเมื่อวานไงว่าวิชาโลก เรียนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จบ เพราะพิภพกลมลึกกว้างไพศาล วิชาธรรมเรียนแล้วปฏิบัติจนชำนาญ ย่อมพบพานจุดจบประสบสุขเอ่ย ขอให้พระคุณเจ้าและญาติโยมจงมีธรรมะในดวงจิต ประหารกิเลสให้สิ้นไปจากดวงใจ พ้นทุกข์พ้นภัยจิตใจสงบเย็น ด้วยกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร